ยิ่งเดินทางไกลรถยิ่งนิ่ม แล้วก็วิ่งดีด้วยประทับใจค่ะ จองได้ไม่เกิน 3 วันเรียบร้อยแล้วฉลุย
ฤกษ์งามยามดีมากนะฮะวันนี้เรามีโอกาสได้ส่งมอบ Navara คันที่ 2 ให้กับครอบครัวทองมีนะครับโปรโมชั่นคันนี้ก็คือนะครับนำรถเก่ามาแลกรถใหม่นะครับในขณะที่คันเก่านั้นยังส่งงวดไม่หมดนะครับเราก็จะมีบริการรับ turn แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องมีส่วนต่างใดๆนะครับสามารถรับรถใหม่คันที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยครับลูกค้าเลือกตัวใหม่นะครับเป็น Black Edition 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับสวยงามมากนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งใดๆนะครับทางนิสสันกันทรลักษ์เราสามารถตกแต่งให้ครบตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับรถคันนี้เราติดฟิล์มให้ครบนะครับใส่กันสาดประตูกระบะ liner นะครับกรอบป้ายถาดยางเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะฮะอุปกรณ์เสริมต่างๆในของเราก็จะมีอย่างเช่นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะครับตัวนี้ออกจากโรงงานมาเขาจะเป็นเบาะผ้า ซึ่งอาจจะไม่สะดวกต่อการใช้งานในการเดินทางไกล ตัวนี้เราทำเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเลยครับเพิ่มความสะดวกสบายและสวยงามในการเดินทางได้อีกครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่ได้รับรถใหม่
ดีใจมากเลยค่ะ
พอใจกับการเป็น4 ประตูมากไหมครับแม่
พอใจมากเลย เพราะว่าสะดวกสำหรับหน้าที่นั่งด้านหลัง เพราะว่าเราก็จะใช้ในการที่พาผู้ป่วยไปหาหมอขึ้นลงนั่งสบาย ที่เอาก็คือต้องการตรงนี้แหละ แล้วรถนิสสันนี้ไม่มีปัญหาเคยใช้มา แล้วก็มาใช้บริการเดิมอีก
ซื้อคันเก่าแล้วก็ประทับใจในเรื่องของการใช้งาน แต่ว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องของการนั่งคันเดิมเป็นแคปเนาะ
ค่ะ ก็เลยมาเลือก4ประตู เพราะว่าสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ นิสสันนี้คะที่เคยใช้มานะไม่มีปัญหาเลยค่ะ ยิ่งเดินทางไกลรถยิ่งนิ่ม แล้วก็วิ่งดีด้วยประทับใจค่ะ ในการให้บริการพูดดีประทับใจบริการรวดเร็วทันใจด้วยค่ะ จองได้ไม่เกิน 3 วันเรียบร้อยแล้วฉลุย
เช่นเคยครับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือเป็นกระบะนะครับรถใช้งานประเภทไหนนะครับติดต่อเซลตั้มได้เลยครับนิสสันกันทรลักษ์ 0869988816 เซลตั้มครับผม
สุดใจค่ะ